สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ หลายท่านคงลงทะเบียน www เราไม่ทิ้งกัน .com แล้วก็กำลังรอ SMS แจ้งผลมาว่าจะเป็นผู้ผ่านเกณฑ์ได้รับสิทธิ์ หรือว่าไม่ได้รับสิทธิ์นะครับ ถ้าไม่ผ่านเกณฑ์ไม่ได้รับสิทธิ์ก็คือไม่ได้เงินนะครับ ถ้าผ่านเกณฑ์ได้รับสิทธิ์ก็จะได้เงิน แต่มาดูครับคน 4 กลุ่มนี้ ถึงลงทะเบียนทางเว็บไซต์ได้สำเร็จแล้วก็ตาม คน 4 กลุ่มนี้จะไม่ได้เงินนะครับ มาตรวจดูว่าดูคลิปไปแล้วก็ตรวจดูว่ามีเราอยู่ในกลุ่มนี้ไหมครับ ลองดูนะครับ คน 4 กลุ่มนะครับที่ไม่เข้าเกณฑ์ได้รับเงิน 5,000 เลยครับเขาไม่ให้เลยก็คือ 1 ครับ คนที่รับเงินเดือนครบทุกบาทนะครับ คนทำงานนะครับ อยู่ในระบบแรงงาน แต่ว่าไม่มีประกันสังคมนะครับ ยังรับเงินเดือนครบทุกบาท ได้รับผลกระทบจากโควิด ก็ได้รับครับ แต่ถูกสั่งให้ไปทำงานที่บ้าน ถูกสั่งให้ไปทำงานที่บ้านนี่ก็ยังได้รับเงินเดือนครบทุกบาทนี่ก็ไม่อยู่ในเกณฑ์ที่จะรับ 5,000 บาท ที่จะได้รับ 5,000 บาทนะครับ กลุ่มคนที่ 2 ครับ คนที่รับเงินเดือนครบทุกบาทเช่นเดียวกัน แต่ถูกสั่งไปทำงานเหมือนเดิม อันนี้อะไรไม่เข้าใจ ก็คือได้รับเงินเดือนครบทุกบาทนะครับทำงานเหมือนเดิม อ๋อ ก็คือถึงแม้ว่าโรคโควิดจะระบาดนะครับ โรคโควิดจะระบาดมีคนติดเชื้อกัน แต่ว่าคนคนนี้ยังทำงานปกติ คือรับเงินเดือนครบทุกบาท แล้วก็ทำงานเหมือนเดิม ก็ไม่เกี่ยวกัน ก็ไม่ได้รับผลกระทบ แบบนี้ก็ไม่เข้าเกณฑ์จะได้ 5,000 นะครับ แล้วก็กลุ่มคนที่ 3 นะครับ ที่จะไม่ได้เงิน 5,000 ก็คือ คนที่ตกงานมานานแล้วเป็นปี ตกงานมานานกว่าช่วงที่เขาจะนับว่าได้รับผลกระทบจากโควิด ก็ได้รับผลกระทบจากโควิดเขาจะนับช่วงเดือนมีนามานี้ครับ แต่จำไม่ได้ว่าวันที่เท่าไหร่ แต่ใครที่ตกงานมาเป็นปีแล้วมาลงทะเบียนก็ถือว่าไม่เข้าเกณฑ์ได้รับ 5,000 นะครับ กลุ่มที่ 4 ครับ กลุ่มที่เป็นลูกจ้างอิสระทำงานในร้านค้าที่มีการปิดก่อนการระบาดของโรคนะครับ คือพูดง่ายๆว่ามีการว่างงานร้านค้าหรือนายจ้างปิดไปก่อนช่วงที่จะมีการระบาดของโรคก็จัดอยู่ในกลุ่มที่ไม่เข้าเกณฑ์ที่จะได้รับ 5,000 บาทครับสำหรับคลิปนี้นำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ ตรวจสอบดูนะครับว่า 4 กลุ่มนี้มีท่านไหม ถ้ามีท่านเป็นลักษณะเช่นนั้นก็คงจะไม่ได้ครับ ถ้าท่านไม่ใช่ 4 กลุ่มนี้ก็ยังมีสิทธิ์ลุ้นอยู่ต่อไปครับ สวัสดีครับ